เด็กๆอยู่ไหนเด็กๆอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ มาเถิดมามาเถิดมา สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆทุกๆคนค่ะ ได้เวลาอ่านหนังสือกันแล้วนะคะ เตรียมหนังสือภาษาอังกฤษมาเลยค่ะ ได้แล้วนะคะเปิดไปที่หน้า22เลย เยี่ยมยอดมากเลยค่ะเยี่ยมยอดมากทุกคนเลยนะคะ ชื่นใจเลยทีเดียวเลยค่ะ ค่ะหน้า22นะคะ ได้แล้ว มือน้อยๆชี้ไปที่ตัว C ดูที่ตัว C นะคะ C A P cap อีกทีนะคะ C A P cap แปลว่าอะไรนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เก่งมากๆเลยทีเดียวค่ะหมวกแก๊ปนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ T A P tap T A P tap แปลว่าก๊อกน้ำนะคะเสียงคล้ายกันมากเลยค่ะลูกกลับมาดูคำที่หนึ่งใหม่สิคำที่หนึ่งออกเสียงเค เค เคคือตัว C นะคะคำที่หนึ่งออก C นะคะลูก คำที่สองออกเสียงเท เท T นะคะมันเสียงคล้ายกันเนาะ เค cap เท tap ใช่ไหมคะเสียงคล้ายกันเลยค่ะต่อไปอีกคำหนึ่งค่ะคำว่า F A N fan พัดหรือพัดลมนะคะ F A N fan พัดหรือพัดลมแต่อันนี้เราจะใช้คำว่าพัดนะคะเพราะว่าภาพของเขาคือภาพพัดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะอ่านแล้วเราลองมาเขียนสิคะ เด็กๆลองเขียนสิ เขียนคำแปลที่เป็นภาษาไทยนะคะลูก เขียนไว้ข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะหรือใครสะดวกเขียนด้านบนเขียนได้เลยนะคะ อันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกเขียนเฉยๆแขวนเขียน ด้านบนหรือล่างดีนะ อันนี้ตรงนี้คืออะไรนะคะ ด้านล่างส่วนตรงนี้ข้างบนครูแอนขออนุญาตเขียนข้างบนนะคะหอ คุณครูพูดหอแปลว่า หอหีบลูกก็เขียนหอ มองเห็นไหมคะ มอ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคนเขียนแล้วก็พูดไปด้วยนะคะ มอนะคะ หอมออัวค่ะลูกอัวสระอัวจริงๆแล้วมันจะต้องมี ไม้หันอากาศอยู่ด้านบนนะคะแต่สระอัวมันมีตัวสะกดไม้หันอากาศมันก็เลยหายไป หอมออัว กอหมวกแบบนี้นะคะใครที่พูดตามคุณครูนะคนนั้นจะเขียนหนังสือได้เร็วนะคะ จะเขียนยอดเยี่ยมเลยค่ะ กอแอ กอแอนะคะกอไก่มาก่อนแต่ว่าแอคือสระที่อยู่ข้างหน้านะคะเขาก็เลยเขียนก่อนนะคะ กอแอ ปอ แกบเราใส่ไม้ตรีตรงนี้หน่อยนึงค่ะไม้ตรีแกบ อ่านว่าอย่างไรนะคะ หอมออัวกอหมวกกอแอปอแกบไม้ตีแกบหมวกแกบค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปคำต่อไปนะคะ ครูแอนขอเขียนด้านล่างนะคะอันนี้นะก๊อกน้ำออกเสียงก๊อกก๊อกคือกอ นี่กอนะคะ อ แล้วก็กอ กออกอกอกไม้ตรีก๊อกนี่รอเด็กๆอยู่ค่ะ ส่วนคำว่าน้ำนอ สระอำจ้าสระอำเป็นสระ ที่ผสมนิดนึงแบบนี้นะคะมีวงกลมอยู่ด้านบนแล้วก็สระอาอ่านว่าอำนะคะ นออำนำไม้โทน้ำ กออกอกอกไม้ตรีก๊อก นออำนำไม้โทน้ำก๊อกน้ำนะคะ คำต่อไปค่ะคำต่อไปค่ะเด็กๆเรามาดูกันจ้ะ อันนี้นะคะคำนี้นะคะ ขอเขียนด้านล่างเหมือนกันนะคะลูกพัด พอ อันนี้ชัดเจนอยู่เนาะ อา แล้วก็ดอ พัดเราเขียนพัดนี้นะถ้าภาพใดเป็นภาพพัดลมเราก็จะเขียนพัดลมนะคะลูกแต่ตรงนี้ภาพนี้เป็นภาพพัดเราก็เลยเขียนพัดนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะชัดแล้วนะ โอเคค่ะให้เด็กๆดูแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูด้านล่างกันนะคะ พร้อมแล้วเราไปอ่านคำสั่งกันเลยนะคะ ยอโองอยง สอเอนอเสนไม่โทเส้น จออากอจาก พออาพอภาพ ปอไอไป ยออะงอยัง ตออัวตัว หอนออะงอหนัง สออือสือ โยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือ คุณครูแอนเคยบอกเด็กๆว่าตัวหนังสือหมายถึง คำศัพท์นั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วมาดูค่ะ โยงภาพนะคะเราก็จะมาดูที่รูปภาพกันนะคะเด็กๆภาพแรกคือภาพอะไรเอ่ย ภาพแรกคือภาพอะไรคะ ก๊อกน้ำค่ะคุณครู ภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองคือภาพหมวกภาพที่สามนะคะ พัดลมเนี่ยเห็นไหมคะพัดลมมาแล้วซึ่งมันเป็นความหมายเดียวกันนะคะลูก ลูกสามารถ แปลคำศัพท์คำเดียวกันนะคะมันแปลได้สองอย่างนะคะ ทบทวนสิคะตัวนี้คือ T A P tap แปลว่าก๊อกน้ำ C A P cap หมวกแก๊ป F A N แฟนพัดหรือพัดลมนะคะเอาโยงค่ะโยงก๊อกน้ำโยงไปตรงไหนคะโยงไปตรงไหนคะก๊อกน้ำ เถอะ tap tap ก็คือเถอะ tap นะคะ ก๊อกน้ำโยงตรงมาเลยค่ะเด็กๆโยงตรงมานะคะ นี่ค่ะเพราะว่ามันก๊อกน้ำเอ้า T A P cap แปลว่าอะไรนะคะ หมวกแก๊ปโยงตรงอีกเหมือนกันค่ะ โอ้โห วันนี้เราทำเส้นตรงเลยค่ะเส้นขนานเลยนะคะ นี่ค่ะ ก๊อกน้ำโยงไปหา tap หมวกโยงไปหา cap แล้วก็พัดลมโยงไปหาแฟน เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วใครอยากระบายสีก็ระบายสีได้นะคะเสร็จแล้วเก็บไว้เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้เด็กๆนะคะเมื่อเด็กๆมาส่งแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้ ครูแอนให้เด็กๆไปพักผ่อนจ้า สวัสดีค่ะ